ครับ แคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะ หันก่อครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขินนะครับ ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ ก็คืออักขระล้านนานั่นนะครับ แต่สำเนียงก๋านอู้นั้นมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ ทีนี้มันผ่านมาบ่าเดี่ยวนี้มัน 10 เจ้น 20 เจ้น 10 รุ่น 20 รุ่นแล้วนะครับ หันก่อ บ่าเดี่ยวมันเถิงป๋ายๆ แล้วนะครับ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็ถ่ายทอดกั๋นมาต๋ามสายของเปิ้นนะครับ บ่าเดี่ยวนี้มันป๋ายๆ แล้วมันโฮะกั๋นไปหมดแล้วนะครับ บ่ฮู้ใผเป๋นใผแล้วนะ บ่ฮู้อันเผ่าพันธุ์ใดเป๋นเผ่าพันธุ์ใดแล้วนะครับ หันก่อ มันก็ป่นเป๋กั๋นไปหมดแล้วครับ ภาษาล้านนาบางกำส่วนใหญ่แล้วมันจะเขียนเหมือนๆ กั๋นนะครับ แต่บางกำเนี่ยมันจะหันแตกต่างกั๋นไปนะครับ เฮาอย่าไปฟั่งว่าเต๊อะนะครับ มันทึกทักเต๊อะนะครับว่าอันกำนั้นผิดกำนั้นถูกนะครับ เฮามาสะกดเขียนต๋ามหลักภาษาล้านนาก่อนนะครับ หรือถ้ามีเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณเปิ้นมาอ้างอิงนะ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ เฮาก็ต้องถือเป๋นหลักเหมือนกั๋นนะครับ ในเอกสารโบราณนะครับ ครับ วันนี้เฮาจะมาวิเคราะห์กำว่า เก๋ดถะหวานะครับ กำเมืองเปิ้นว่าเก๋ดถะหวานะ ดอกเก๋ดถะหวานะฮะ อันกำไทยเปิ้นบอกไอ้มะลิซ้อนนะครับ <laughs> เป๋นมะลิซ้อน เป๋นมะลิใหญ่ๆ นั่นนะ มะลิซ้อน อันของเฮาว่าเก๋ดถะหวานะครับ ดอกเก๋ดถะหวามันหอม เปิ้นเอาไว้ถวายวัดนะครับ เอา เฮามาสะกดเขียนต๋ามหลักภาษาล้านนาเลยนะ เก๋ดนะครับ เก๋ดถะหวานะครับ เก๋ดถะหวานะครับ กำนี้ก็สะกดไปต๋ามหลักภาษาล้านนาเลยนะครับ เก๋ดนะครับ ไม้เก๋นะครับ ตั๋วกะ หันก่อ ตั๋วกะ เก๋ด มันเสียงจัตวาก็ต้องใจ๊ตั๋วกะนะครับ เสียงจัตวา ถ้ามันเสียงสามัญมันก็ใจ๊ตั๋วกะนะครับ หันก่อ ตั๋วกะนี่มันจะใจ๊อักษรสูงนะครับ ใจ๊ในเสียงเอกนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ เสียงจัตวานะครับ อันนี้มันเสียงจัตวาก็ใจ๊ตั๋วกะนะครับ อันตั๋วกะนั่นมันก็ใจ๊ในเสียงสามัญนะครับ เสียงโทปกติ เสียงตรีนะครับ หันก่อ แบ่งคนละสามเสียงนะครับ หันก่อ อันเก๋ดนะครับ ตั๋วไม้เก๋ตั๋วกะนะ เก๋ดนะครับ สะกดด้วยตั๋วดะนะครับ หันก่อ เก๋ดยังนะ เก๋ดเลยมา ได้เก๋ดเลยนะ หันก่อ เก๋นะครับ เก๋มันเสียงจัตวาอยู่แล้วนะ มันใส่ตั๋วดะเข้าไปนะ เก็ดนะครับ เก็ดนะครับ เป๋นเก็ดนะครับ โอ้โห โทษที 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 มันเกดนะครับ เกดนะครับ เก็ดมันต้องใส่ไม้ซัดนะครับ โทษที โทษทีนะครับ เก็ดมันต้องใส่ไม้ซัดนะ อัน ถ้าอย่างอี้มันเกดนะครับ หันก่อ เกด <laughs> มันเกด เสียงเอกนะ กะดะบะสะกดมันจะต้องออกเป๋นเสียงเอกนะ มาเกดนะ เก็ดมันจะต้องอย่างอี้นะครับ เก็ดนะครับ หันก่อ เสียงจัตวามันจะต้องอี้ เก็ดนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้ละ เก็ด กำว่าเก็ดนะ เก็ดถะหวา ถะมันเสียงเอกนะครับ ถะนะครับ ถะนะครับ อันนี้มัน เฮาเขียนอย่างอี้มันถะครับ มันถะ เสียงจัตวาแล้วครับ <laughs> ได้อะ ถะ ถะมันเสียงจัตวานะครับ มัน เฮาก็ใส่ไม้เยาะลงไปนะครับ ใส่ไม้เยาะลงไปมันถะนะ ได้แล้ว เสียงเอกหันก่อ ถะ ถะหวา หวานี่มันใจ๊ตั๋ววะมันก็วานะครับ หันก่อ ใจ๊ตั๋ววะมันก็ มันต้องใจ๊ตั๋ววะนะครับ วะ ใจ๊ตั๋ววะ หวา ได้เลยมา เอาเนี่ย เฮาเขียนต๋ามหลักภาษาไทยเลยนะครับ หลักภาษาล้านนาเลยนะครับ หันก่อ เก็ดถะหวา หันก่อ เป๋นตั๋วเป๋นตั๋วไปแล้วนั่นน่ะ เก็ดถะหวานะครับ เก็ดถะหวา อันตั๋วตี้สองแล้วครับ แบบตี้สองเฮาก็ เก็ดถวา มันถวา มันเป๋นถวานะครับ ถวานะครับ เก็ดนะครับ เก็ดก็เก็ด ตี้เฮาวิเคราะห์ออกไปแล้วนะครับ หันก่อ เก็ดนะครับ อันนี้มันเกดนะครับ เสียงกะดะบะมันออกว่าเกดนะครับ เกดมันก็ใส่ไม้ซัดไปมันเก็ดนะครับ หรือท่านจะเอาไม้เก๊ะเขียนก็ยังได้นะครับ ไม้เก๊ะนะครับ ไม้เก๊ะ ไม้เก๊ะนะครับ หันก่อ ไม้เก๊ะ ไม้เก๊ะนะครับ ไม้เก๊ะ ไม้เก๊ะนะครับ ไม้เก๊ะ เอาเขียนด้วยไม้เก๊ะเนาะครับ ไม้เก๊ะ เก๊ะนะครับ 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 สะกดด้วยตั๋วดะครับ อ้าว เก็ดนั่นนะ <laughs> เก็ดเลยมา เก๊ะก็เป๋นเก็ดเลยนะ หันก่อ เก็ดเลยนะ ว่าเก็ดถวา เก็ดถวา ถวานะครับ มันถวา ถวายเนี่ย มันตั๋ววะเปิ้นก็มาซ้อนตังลุ่มนี้ได้นะ ก็มา ถวา ถวา ถวาหรือถวาย หันก่อ อันโบราณเปิ้นก็จะใจ๊ไอ้ไม้สองน้อยใส่ก็มี บ่ใส่ก็มีนะครับ หันก่อ เฮาก็แล้วแต่นะครับ จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะ ไม้สองน้อยนะ หันก่อ ก็สุดแล้วแต่นะ ก็มีแถมหลายแบบอยู่นะครับ หันก่อ เฮาเอานิยมแค่นี้ว่าอนุโลม คือใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ เอาใส่ก็ดีเหมือนกั๋นนะ ถวานะครับ เก๋ดถวา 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 เอาใส่หน้อย ไม้สองน้อย โอเค ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ ถวาเนี่ย มันก็เหมือนกำว่าถวายนั่นน่ะ โบราณเฮาไปเจอกำว่าถวายอย่างอี้นะครับ ถวายเนี่ย ในโบราณเปิ้นก็จะใส่ไม้สองน้อยก็มีนะ ก็บ่ใส่ก็มีนะ ก็หันก่อ ถวายของเปิ้นเนี่ย ก็อันมาถวานี่มันก็โอเคนะ จะใส่ไม้สองน้อยก็บ่ใส่ ใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับ แต่เฮาใส่หน้อยนะครับ คือมันฮู้ว่ามันเป๋นสองพยางค์นะครับ อันหลังนี่อ่านว่าเก๋ดถวานะครับ เก๋ดถวา อันหน้ามันเก็ดถวานะครับ เก็ดถวา อันหลังมันเก็ดถวานะครับ อันหน้ามันเก็ดถวานะ ถะ ถะนี่มันออกเสียงเอกนะครับ อันตั๋วหลังนี่มันเก็ดถะหวา ถะมันออกเสียงจัตวานะครับ หันก่อ ก็ได้สองแบบอย่างอี้นะครับ ก็เฮาสะกดเขียนต๋ามภาษาล้านนาไปเลยนะครับ หันก่อ มันก็บ่ยากนะครับ มันจะยากต๋อนตี้ว่ามัน ตี้เฮาจะไปอธิบายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนั่นก็มันจะยากต๋อนนี้แหละครับ ก็อย่างว่านะครับ ภาษาล้านนาของเฮาเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้ว มันบ่ได้ใจ๊มาเมินแล้วนะครับ คนเฮียนฮู้มันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นทั่วไปได้ฮู้ได้หันตวย มันก็จะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาปรับเทียบนะครับ มาเทียบเคียงนะครับ หื้อเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาหน้อยก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยน่ะ มันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นเนาะครับ ก็คือป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนี่แหละครับ ก็มันก็ใก้เคียงหน้อยนะ ผมเองผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยน่ะมาปริวรรตเขียนเป๋นอักษรธรรมล้านนาเนี่ย ก็กระทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้ใจ๊เขียนบันทึกหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นจะเอาอักษรไทยเนี่ยมาเทียบเป๋นอักขระล้านนาน่ะ เปิ้นจะเอามาทุกอักษร ทุกไม้ ทุกเครื่องหมายนะครับ หันก่อ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหลอะหยัง เปิ้นเอามาหมดนะครับ เปิ้นบ่หื้อเว้นนะครับ หันก่อ อันนี้เฮาบ่ยุ่งแล้ว เฮามันยุ่งยากไปนะครับ เฮาเอามาแค่แบบสองก็ปอนะครับ อันแบบสองนั่นน่ะ เปิ้นบอกว่านะครับ ยืมเอาอักษรไทยเนี่ยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนนั่นนะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระเนี่ย อันของไทยของเมืองเนี่ยมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะครับ มันบ่เหมือนกั๋นนั่นแหละ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้หื้อเหมือนหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่ว่าข้อสำคัญเวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกว่าอันอักษรเหล่านั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ คนทั่วไปจะต้องไปอ่านแบบตี้สาม เดี๋ยวเฮาก็อู้กำนะ อย่างเอี้ยหันก่อ อันอย่างเอี้ยเฮาหันว่าเป๋นสระเอนะครับ หันก่อ ท่านต้องนึกว่าเป๋นไม้เก๋นะครับ หันก่อ เวลาอ่านนะ หันก่อ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปมันก็ไปอ่านแบบตี้สามปู๊นนะครับ มาเฮาก็แบบสองก็เฮาก็ลองเอามาดูเลยนะครับ หันก่อ เอาแบบสองนะครับ เอาสระเอเนี่ยมาเทียบเป๋นไม้เก๋เนี่ย หันก่อ อันตั๋วกะแล้วครับ ตั๋วกะเอากอไก่นะครับ หันก่อ อันตั๋วดะแล้วครับ มาดะสะกด หันก่อ อันไม้ซัดนี่มันแตนไม้ไต่คู้แล้วครับ ก็ใส่ไม้ไต่คู้นะครับ เก็ดนะครับ เก็ด ตั๋วทะนะครับ ตั๋วทะ ไม้เยาะ หันก่อ ไม่มีไม้เยาะก็ใส่ไม้เอกเข้าไปนะครับ อันไม้กะแล้วครับ สระอะ หันก่อ เนี่ย เก็ดถะนะ อันตั๋วหวานะครับ ตั๋ววะนะครับ วะนะครับ ไม้ก๋า สระอานะครับ เก็ดถะหวา ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ อันตั๋วหลังแล้วครับ ไม้เก๋ ตั๋วกะ ตั๋วดะ ไม้กะ หันก่อ ไม้กะ ถวา ตั๋วทะ อันไม้สองน้อยเนี่ยมาตวยละ หวา ตั๋ววะนะครับ ไม้ก๋า หันก่อ ได้แล้ว หันก่อ อ่านว่าเก็ดถะหวานะครับ อันถะหวานะครับ อันนี้มันถะหวานะครับ มันตั๋วมันติดกั๋นอย่างอี้ แสดงว่ามันซึมซาบกั๋น <laughs> มันซ้อนกั๋นนะครับ มันซึมซาบกั๋น ถะหวานะ อ่านว่าถะนะครับ ถะหวา อันนี้มันบ่สามารถให้คนอื่นได้อ่านได้ หันก่อ มัน เปิ้นจะอ่านว่าเกดะ ถะวา ถะวา ถะหวา ถะวา ถะหวา มันก็ มันเพี้ยนสำเนียงไปหมดนะครับ ท่านต้องอ่านเป๋นกำเมืองนะครับ ภาษาล้านนาเนี่ย ต้องอ่านว่า เออ อันนี้มันตั๋วกะนะครับ ตั๋วดะ ไม้กะนะ ไม้เก๋นะ อ่านว่าเก็ดถะหวานะครับ หันก่อ อย่างเงี้ยนะครับ อันคนทั่วไปนี่ต้องไปอ่าน <coughs> โทษที ในแบบตี้สามนั่นนะครับ เปิ้นมีหลักก๋านอยู่ว่านะครับ หื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะ เปิ้นอ่านว่าอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปนั้นนะ บ่ต้องไปผ่อก็ได้นะครับ หลับหูหลับต๋านะ หลับต๋าเนี่ยปอละ <laughs> หลับหูมันจะบ่ได้ยินนะครับ เก็ดนะครับ เก็ดนะครับ เก็ดถะหวานะครับ เก็ดนะครับ อันนี้มันหยัง เกดนะครับ ใส่ไม้ซัดไปแล้วก็ใส่นี่ลอ มันก็บ่แน่ใจ๋ว่ามันจะเป๋นเสียงอะหยังนะครับ เอามันเก็ดนะ เก็ดเสียงจัตวา ใส่ไม้จัตวาแล้วก็เก็ด <laughs> เนี่ยหันก่อ แน่ก่อ แน่ก่อครับ เอามันจะผิดหลักก๋านภาษาไทยอะหยังบ่จ้างแล้ว บ่สนใจ๋แล้วนะครับ เฮาจะเอาปริวรรตเสียงหื้อมันได้ ไอ้เสียงภาษาล้านนาก็ใจ๊ได้เลยนะครับ คือก๋านปริวรรตก็คือเอาภาษาเปิ้นมาดัดแป๋งเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็หื้อมันได้ต๋ามเสียงล้านนานะครับ เก็ดนะครับ เนี่ยเก็ดแล้วนะ เก็ดถะนะครับ ถะภาษาไทยนะครับ ถะหยัง อันนี้ภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าถะนะครับ เสียงเอกนี่อยู่แล้ว หันก่อ เฮาบ่ต้องใส่ไม้เอกแล้วนะครับ ก็เอาแค่นี้นะครับ ถะนะ หันก่อ ถะหวา หวานี่มันต้องใจ๊ตั๋วหอหีบวอแหวนนะครับ หวา เนี่ยได้เลยมา เก็ดถะหวา หันก่อ อันตั๋วตี้สองแล้ว เก็ด เก็ดนะครับ เก็ดก็ เก็ดมันก็ใส่ไม้จัตวาปู้นนะ เก็ด หันก่อ เก็ดถวา ถะหวา อันถะหวา อันถะแล้วครับ กำนี้มันถะแล้วนะครับ หันก่อ ถะแล้วมันจะต้อง อันภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าถะ หันก่อ เสียงเอก หันก่อ มันถะ มันออกเสียงถะครับ มันก็จะต้องใส่ไม้จัตวาปู้นนะครับ มันถะ หันก่อ เก็ดถะ หันก่อ เก็ดถะหวา หวานี่มันก็ มันถ้าเฮาเขียนมกอี้มันก็วา หันก่อ มันก็วา มันก็เก็ดถะหวา ถะหวา เฮาก็ใส่หอหีบเพิ่มมาหน่อย หื้อมันได้ หันก่อ ก็ได้แล้วนะครับ หันก่อ อันตั๋วหลังอะ เก็ดถะหวา อันตั๋วหน้ามัน เก็ดถะหวา หันก่อ หันก่อ ได้เลยหันก่อ เฮาสะกด เอาภาษาไทยสะกดเขียนหื้อได้ หื้อได้เสียงต๋ามภาษาล้านนานะครับ หันก่อ อันแบบตี้อันสองแล้วครับ เปิ้นก็อ่านว่าเก็ดถะหวา อันตั๋วตี้สองก็เก็ดถะหวา หันก่อ อันภาษาล้านนา อันตังบนปู้นแล้วครับ เปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบเยียะนะครับ หันก่อ เก็ดนี่มันจากไม้เกะกับไม้เก๋นะครับ หันก่อ เก็ดนะครับ เก็ดนะครับ หันก่อ อันถะ หันก่อ อันนี้มันถะหวา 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 หันก่อ เปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบนี้นะครับ ไปพิจารณากั๋นนะครับ ถ้าจะเขียนอย่างใดก็สะกดหื้อมันได้ต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ